Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นจิตตกอีกแล้ว แล้วข้าวปุ้นอยาก ระบาย ออก เหมือนอยากมีเพื่อนที่ข้าวปุ้นรู้สึกว่า เพื่อนๆตรงเนี้ยน่าจะเข้าใจ ข้าวปุ้นพูดให้ใครฟังไม่ได้ เขาจะว่าปุ้นเป็นบ้าเพื่อนปุ้นเป็นบ้า <laughs> เฮ้ย ข้าวปุ้นเจอ soulmate Twin Flame ข้าวปุ้นเลยเข้าใจเพื่อนๆที่เข้ามาดู นะคะ ที่น่าจะตกอยู่ในภวังค์เดียวกันกับข้าวปุ้นอะ เหตุการณ์ในการเจอกันมันเกิดขึ้นจาก ข้าวปุ้นฝันถึงเขาก่อน ที่จะได้เจอกันกับเขา มันมีความคุ้นเคย คุ้นหน้า และหลายๆครั้งที่ ต้อง นึกถึง ทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน และเวลามีใครพูดถึงเขา มันทำให้ผู้รู้สึกสนใจเขามากๆ และจะชอบ ถามกับคนอื่นเรื่องของเขา แต่ก็ทำเป็นเหมือนไม่ได้ชอบหรือไม่ได้สนใจ เพราะตอนนั้นเขาก็มีแฟนของเขาปุ้นอยู่แล้ว แต่เขาปุ้นก็ชอบ ในขณะที่ปุ้นมีแฟนอะปุ้นก็ฝันถึงเขานะ ทั้งๆที่แบบเคยเจอกันแค่ครั้งสองครั้ง แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่เราก็คงคิดว่า เออ ก็แค่คนคนหนึ่งที่ มันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหมล่ะ คนเรามันก็มีความฝันเป็นเรื่องปกติ แล้วฝันถึงคนนั้นคนนี้ คนที่เราไม่รู้จัก หรือบางทีก็ฝันถึงคนที่แบบไม่เคยเจออะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องปกติ แต่พอมันมามีเหตุการณ์ ที่แฟนของเขาปุ้นเสียชีวิต แฟนของเขาปุ้นเสียชีวิต แต่มันเป็นเรื่องที่แปลก เชื่อไหมเพื่อน เขาปุ้นเข้มแข็งมาก เขาปุ้นรักผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตไปของแฟนของปุ้นมากนะ เราคบกันมา3ปี เราตั้งใจจะมีลูกด้วยกัน แต่มันก็มีลางบอกเหตุประมาณ2วันก่อนที่เขาจะเสีย เขาพูดว่าเขาจะไปคนเดียว เขาจะกลับคนเดียว เขาพูดแค่เนี้ย แล้ววันที่เขาเสียเขาก็ไปคนเดียว เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ชนต้นไม้ เขาพูดเขาไม่พูดถึงเขาเยอะนะคะ มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติหรือเคารพเขาอะไรเงี้ย ในช่วงที่เราคบกันคือเขาพูดก็รักเขามาก รักเขามากๆ เพราะเราจะสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่แล้ว และหลังจากนั้นเขาปุ้นก็รู้สึกว่า ข้าวปุ้น เสียใจกับการจากลาแป๊บเดียว มัน จนคิดว่าตัวเองเป็นคนใจดำหรือเปล่าใจแข็งเกินไปหรือเปล่าที่ทำไมแบบร้องไห้ฟูมฟายไม่มีน้ำตาไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยข้าวปุ้นก็ไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเหมือนกันว่าแบบทำไมเพราะอะไร แต่ข้าวปุ้นก็แค่คิดว่าฉันก็แค่เป็นคนเข้มแข็งคนหนึ่งมากๆแค่นั้นเอง ไม่ว่าข้าวปุ้นจะเจอความรักแบบไหนมาข้าวปุ้นคือ เข้มแข็งมาก แล้วข้าวปุ้นก็เดินออกจากทุกๆความรักที่ผ่านมา มันก็เคยมีอกหักบ้างแหละที่แบบไปชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่มันก็ไม่เจ็บมันก็ไม่ปวดมันก็เป็นความรักที่แบบ แต่พอมาเจอคนคนเนี้ย เจออีตาเนี้ย ก่อนจะได้เจอกันคือฝันถึง ถี่มาก ฝันถึงถี่มากๆแล้วก็จะเห็นตัวเลขอย่างเช่นรหัสนั่นแหละเขาเป็นคนชอบเก็บเลขอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะชอบแบบเวลาเห็นเวลาโทรศัพท์แบบ11 11 12 12อะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเก็บหรือว่า12 22 12 55เลข55 66เอ้ย66ไม่มี55 11 22 44อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วช่วงนั้นแบบเจอบ่อยมากเจอเลขอะไรแบบนี้บ่อยมาก แล้วมันก็ทำให้เราวนกลับมาเจอกัน พอเจอกันมันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ยทำไมเราชอบเขาวะ เฮ้ย ทำไมเราถึงชอบเขา รู้สึกมากแต่ว่าเราสร้างกำแพงนะเราก็เล่นตัวแบบเล่นตัวหนักมากเหมือนกัน แล้วเราก็ถามว่าเรารู้สึกไหมว่าเขาชอบเราเราก็รู้สึกว่าเขาชอบเราเรารู้สึกว่าเขาทำกับเราเหมือนคนพิเศษ คนหนึ่ง แล้วเราก็สัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนนิสัยประมาณแบบ ขี้หึง ขี้หวง แล้วเป็นคนขี้น้อยใจ แล้วเป็นคนที่ ไม่ไว้ใจใคร เป็นคนที่เหมือนเคยผ่านเรื่องราวความเสียใจในชีวิตจนปิด หัวใจแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เขาก็มีบุคลิกเจ้าชู้ น่าจะมีคนเข้าหาเขาเยอะอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะไม่ลงดีเทลในตัวเขาเยอะนะบางทีเพื่อนเขาพุ่นเข้ามาดู นะคะ <laughs> นั่นแหละ แล้วเขาปุ้นก็ฝันถึงเขาถี่มาก แล้วตัวเลขพวกนี้ก็ขึ้นมาตลอดเวลาจนปุ้นแบบ ปุ้นไม่ตั้งใจดูอ่ะ แล้วพอจับโทรศัพท์มันก็ต้องเห็นนะ มันรำคาญมาก จนเขาปุ้นอ่ะ ก็คิดว่า ทำไมเราต้องรู้สึกกับเขามากขนาดนั้น เขาปุ้นก็เลย ตอนนั้นอ่ะ ไม่รู้คำว่า twin flame ไม่รู้คำว่า soulmate ไม่รู้คำว่าอดีตชาติหรือว่าอะไร รู้แค่ว่า มันคงเป็นความรักละมั้ง หรือว่าเราชอบเขามาก หรือว่ามันเป็นอะไรที่ยาก เราก็เลยอยากเอาชนะหรือเปล่า เหมือนเราอยากได้ เราอยากเอาชนะเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า ไม่รู้สับสนไปหมดเลย แล้วพอมันมี จิตที่มัน เชื่อมถึงกันปุ๊บ มันมีอาการแปลกๆ สภาวะอารมณ์มันไม่ใช่อารมณ์ของเรา คุณสัมผัสได้ว่า เนี่ย ไม่ใช่อารมณ์ของเขาปุ้น เขาปุ้นกำลังมีความสุขอยู่ แต่ทำไมปุ้นต้องดาวลงขนาดนั้น แล้ว <laughs> อันนี้ปุ้นเล่าได้นะ ปุ้นว่าใครหลายๆคนน่าจะมีอาการคล้ายเขาปุ้น เขาปุ้น เวลาที่มีอารมณ์ทางเพศ อะไรเงี้ย ก็จะนึกถึงเขา ก็จะจินตนาการถึงเขา ปุ้นจะชอบคิดว่าเรารักกันและร่วมเพศกันอะไรเงี้ย แล้วเขาปุ้นก็สัมผัสได้ว่าเวลาที่เขามี อารมณ์แบบนั้น มันก็ส่งมาถึงเขาปุ้นเหมือนกัน เหมือนแบบว่าเขา หนักผู้ชายมันก็จะมีอาการที่แบบต้องช่วยเหลือตัวเองป่ะ นั่นแหละ อยู่แล้ว ผู้หญิงก็ช่วยเหลือตัวเองนะ แล้วมันทำให้เราอะรู้สึกได้ว่าเขา นึกถึงเราแล้วเขาก็กำลังทำแบบนั้นกับเรา จนเขาพูดต้องหันหาธรรมะแบบจริงจังอะ <laughs> เขาพูดคิดว่าผีหลอก เขาพูดคิดว่า เขาพูดเป็นบ้า เขาพูดคิดว่าแบบ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เขาทำของเหรอ อะไรเงี้ย แต่ว่า เขาไม่น่าจะเป็นคนทำอะไรแบบนี้อะ ในความคิดของเรานะ ถ้าเขาทำของเขาชอบเรา เขาก็ต้องวิ่งเข้าหาเรา เขาก็ต้องตามจีบเราสิ แต่นี่แบบว่า เราหลงเขามาก แต่ว่าเขาก็แบบ มีกำแพง มีอีโก้ใส่เรา เราก็มีอีโก้ใส่เขา เราก็แบบ เขาพูดก็แบบอารมณ์ประมาณว่า ฉันก็หนึ่งในตองอูนะจ๊ะ ฮัลโหล คนก็แบบ อ๋อละ อ๋อละ ฉันเยอะนะ เฮ้ย เขาพูดไม่จีบใครก่อนนะ อะไรแบบนี้ มันก็เลยแบบ ต่างคนก็ต่างมีกำแพงมีอีโก้ใส่กันแต่มันมีความต่างที่ต่างแบบโคตรต่างเลยเพื่อน มันต่างกันมากข้าวปุ้นกับเขาอะคนละแบบคนละโยกอะ การศึกษาฐานะสังคมหน้าที่การงาน วุฒิภาวะอายุ ห่างกันมากต่างทุกๆอย่าง หัวชาเนี่ย แล้วข้าวปุ้นเนี่ยก็เลยเข้ามา ปฏิบัติธรรม จริงจังในช่วงเข้าพรรษา เพื่อบางทีตามหาคำตอบของตัวเองค่ะ แล้วข้าวปุ้นก็มารู้ว่าตัวเองอ่ะจะต้องมาเป็น หมอดู มาเป็นร่างทรง มาทำอะไรแบบเนี้ย แล้วพอพูดถึงร่าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเป็นหมอดูหรือว่าร่างทรงเล่าไปด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่มารู้สึกแบบนี้กับเขา คือปุ้นอะรู้สึกกับเขามากมากมาก จนปุ้นร้องไห้แทบทุกวันเลยคือคนไม่ได้มีอะไรกันเพื่อนคนแค่สบตากัน พูดคุยกันน้อยมากแต่ว่าทำไมเราต้องรักต้องหลงเขาขนาดนั้นคือปุ้นแบบร้องไห้หนักมาก แล้วมีพี่สาวที่เขาเป็น ทาง อธิบายยังไง เป็นศาสตร์ทางจิตอ่ะก็คือแบบเป็นจิตสัมผัสเขาก็เป็นหมอดูเหมือนกันใช่เขาก็มีองค์มีร่างอะไรเงี้ย ปุ้นยังไม่ได้สื่อสารกันไปกับเขาเดี๋ยวเอาพูดก่อนเขาปุ้นอ่ะไปปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิแล้วเขาปุ้นอ่ะ เห็น ในสมาธิในจิตของตัวเองเห็นพระแม่อุมา ไม่ใช่พระแม่อุมาพระแม่กาลี ค่ะตัวสีฟ้าแล้วก็มายิ้มให้เราแล้วก็เหมือนแบบปลอบใจเราอะไรเงี้ยเขาพูดก็บอกเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเราไม่เคยบูชาท่านไม่เคยนับถือท่านไม่เคยอะไรเลย <laughs> แต่ว่าท่านมาหาเรา แล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยพี่คนเนี้ยพี่เมย์เนี่ย จิตสัมผัสเนี่ย อาจารย์คนเนี้ยคือเขาจะมาสายพราหมณ์สายแบบพระแม่กาลีพระแม่อุมาพระแม่รัศมีพระศิวะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปปรึกษา ว่าแบบแม่มาสื่อสารอะไรกับเขาปุ้นแม่ต้องการอะไรอะไรเงี้ยแล้วพี่เมย์ก็เลยบอกว่าแม่บอกว่าให้หยุดเสียใจได้แล้วที่เศร้าอยู่ตอนนี้ ให้หยุดเศร้าได้แล้วแล้วก็อย่าเข้าไปยุ่งกับเขาอย่าเข้าไปยุ่งกับผู้ชายคนนี้ อะไรแบบเนี้ยสิ่งที่พระแม่เข้ามาเตือน ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาเพิ่งก็เลย พยายามถอดความรู้สึกออกมาถอด ความคิดตัวเองออกมา ว่า แล้วก็พยายามเยียวยาตัวเองว่าอย่ารู้สึกอย่ารู้สึกอย่ารู้สึกความรักที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำให้ปุ้นเจ็บปวดได้เลยนะ ขนาดคนตายจากกันอ่ะปุ้นยังแบบ ยังปลงได้เร็วมากเพื่อนปลงแบบ <laughs> คือเผาเสร็จก็คือปลงเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบเพราะเรารู้ว่า คนเรามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพอมาเจอคนเนี้ย ทุกอย่างไม่ธรรมดาเพื่อน มันไม่ธรรมดาแล้วพอปุ้นก็เลยถามพี่เมย์ว่าแล้วเขาปุ้นจะต้องทำยังไงต่อ มันเหมือนที่เมย์ก็พยายามสื่อสารว่า เขาปุ้นอะมีองค์นะ เขาปุ้นต้องช่วยเหลือคนนะเขาปุ้นต้องยอมรับครูบาอาจารย์ได้แล้วนะคือเขาปุ้นอะโดนหมอดูทักหลายคนมากว่าเขาปุ้นต้องเป็นหมอดูต้องช่วยเหลือคนต้องเป็น เข้าทรงองค์เจ้าอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาปุ้นในช่วงนั้นนะเขาปุ้นอะป่วยด้วย ก็คือเขาปุ้นเหมือนโดนจักรวาลบีบอะบีบให้ทำเรื่องแบบเนี้ยคือเขาปุ้นป่วยเขาปุ้นเป็นไขมันพอกตับ เขาปุ้น กินอะไรนิดอะไรหน่อยคือตัวบวมตาบวมหน้าบวมไม่รู้ตอนนี้เป็นอยู่ป่ะแต่ว่าหายแล้วไม่ได้เป็นแล้วค่ะแล้วเขาก็จะมี อาการแบบว่าถ่ายเป็นเลือดหรือว่าแบบร่างกายมันจะผิดปกติไปหมดเลยอะเพื่อนๆมันจะผิดแปลกไปหมด นั่นแหละจนเขาพูดรู้ว่าโอเคเราโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บีบแล้วเพื่อให้เรารับตรงนี้ถ้าเราไม่รับเราก็จะแย่ไปมากกว่านี้อะไรแบบนี้ค่ะเขาพูดก็เลย จริงๆเขาพูดมีอาจารย์ปรึกษาที่เป็นศาสตร์หมอดูเป็นทรงอะไรเงี้ยเยอะมากมีบุญสัมพันธ์กับหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ปุ้นก็ไปปรึกษาอีกท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์ที่เป็นครูที่คอยดูแลคนในครอบครัวของปุ้นคอยแก้กรรมคอยแก้อะไรแบบนี้อะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยจะคอยแก้ให้อะไรเงี้ย ท่านก็บอกว่าเขาปุ้นอะ รับมนุษย์เป็นครูไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาปุ้นสอนไม่ได้เขาปุ้นดื้ออะไรแบบนี้ เขาปุ้นก็เลยคิดว่าอ๋อมันคงเป็นทริคอย่างหนึ่งที่เขาคงจะบอกเราว่า เราไม่สามารถรับมนุษย์เป็นครูบาอาจารย์ได้ เขาปุ้นก็เลยรับจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสูงสุด แล้วแต่พระองค์ไหนที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าวปุ้นก็คือแบบมาอยู่กับข้าวปุ้นเลยมาช่วยข้าวปุ้นดูดวงมาช่วยข้าวปุ้นแบบทำมาหากินมาช่วยข้าวปุ้นช่วยเยียวยาจิตใจผู้คนข้าวปุ้นก็จุดธูป108ดอกกลางแจ้งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็ข้าวปุ้นก็เขียนรัดกุมหมดเลยนะว่าข้าวปุ้นจะทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้ข้าวปุ้นก็ขอแบบมีครอบครัวไม่ขอถือพรหมจรรย์ ขอทำงานทางโลกปกติแล้วก็ช่วยเหลือคนในรูปแบบ ข้าวปุ้นลืมเปิดที่ชาร์จแบต แล้วก็ขอช่วยเหลือคนในรูปแบบที่เขาปุ้นชอบแล้วก็มีความสุขแบบอย่างเงี้ยค่ะอัดคลิปลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาปุ้นชอบเขาปุ้นมีความสุขเขาปุ้นชอบแสดงออกแสดงตัวตนเยอะๆเพื่อนเขาปุ้นเป็นคนขี้อวด อะไรประมาณนี้ก็คือเขาปุ้นก็ขอเลยว่าไม่ให้ใครเข้าร่าง ไม่ให้ร่างนี้ แก่ผู้ใดไม่ให้ใครเข้าทรงเข้าร่าง ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าในตัวข้าวปุ้นอะมีอะไรบ้าง มี3ที่คอยอยู่กับข้าวปุ้นแล้วก็คอยช่วยเหลือปุ้นจริงๆเพิ่งรู้องค์ในตัวเองด้วยว่าจริงๆองค์ไหนเป็นใครที่เพื่อนๆเห็นบุคลิกข้าวปุ้นแบบ <laughs> ฮิฮิเหมือนเด็กอะไรเงี้ย <laughs> องค์ในข้าวปุ้นเป็นกุมารเพื่อน <laughs> องค์ในข้าวปุ้นเป็นกุมารและที่เห็นปุ้นแบบ ไล่ลำหรือชอบเต้นหรือการร้องเพลงหรือว่าดูมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยคือเป็นกินรี องค์ไหนข้าวปุ้นอีกองค์นึงก็เป็นกินรี ก็เลยร้องเพลงเพราะ นะก็เลยร้องเพลงเพราะก็เลยไล่มนต์ให้เพื่อนๆแบบมาลุ่มหลงได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีบุคลิกเป็นเด็กบ้างอะไรเงี้ยก็เพราะมีกุมาร นะก็ถ้าจะเป็นอารมณ์เข้มขรึม ตึงๆขึงๆเลยปุ้มมีก็มีอารมณ์นี้อารมณ์คือเก็บเนื้อเก็บตัว ก็จะเป็น ปู่ พญานาค แต่ว่าทั้งสามท่านไม่ได้แฝงร่างนะปุ้นไม่เคยเปลี่ยนไปไม่เคยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหรือว่าอะไรปุ้นยังเป็นข้าวปุ้นเพราะปุ้นไม่อนุญาตถ้าปุ้นจุดธูปแล้วปุ้นพูดทุกอย่างเลยว่าไม่อนุญาต ก็คือเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ข้าวปุ้นไม่ใช่ร่างทรงนะเพื่อนนะคะข้าวปุ้นไม่ใช่ร่างทรง นะ หรือเพื่อนๆน่ะไปดูคลิปที่ข้าวปุ้นรำถวายพญานาคก็ได้คือที่ผ่านมาข้าวปุ้นไปทำพิธีอัญเชิญพญานาคปุ้นก็ไม่รู้ท่านนะมาสื่อสารกับข้าวปุ้นพญานาคองค์เนี้ยมาสื่อสารว่าให้ข้าวปุ้นน่ะเป็นคนทำพิธีให้หน่อยเป็นคนช่วยท่านหน่อย หรือใครบางคนที่แบบอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับข้าวปุ้นกับพญานาคหรือว่าอะไรมากมาย Facebook นะเพื่อนนะก็มาเป็นเพื่อนครับข้าวปุ้นใน Facebook ข้าวปุ้นจะแบบชอบแชร์ชอบโพสอะไรตลอดเวลาเพราะข้าวปุ้นเป็นคนเปิดเผยเพื่อนข้าวปุ้นขี้อวดอะข้าวปุ้นเป็นคนแบบขี้อวด อะไรแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นแหละที่ข้าวปุ้นรับครูบาอาจารย์ข้าวปุ้นก็บำเพ็ญหนักมากมันเป็นช่วงตบะที่เข้าพรรษาพอดีมันก็เลยเป็นจังหวะดีที่แบบเรา รับครูจากจักรวาลและเราก็มาบำเพ็ญธรรมะ ตอนคืนปุ้นถือศีล8ตอนกลางวันถือศีล5ข้าวปุ้นสวดมนต์เช้าเย็นข้าวปุ้นมันช่วงแรกๆข้าวปุ้นตื่นตี 4ตอนที่ครูมันจักรวาลข้าวปุ้นเป็นคนนอน ไม่เคยนอนตื่นตี 4เพื่อน ไม่เคยนอนวันละ 3-4 ชั่วโมงข้าวปุ้นตื่นสายมาก ตื่นแบบ10 โมง 11 โมงอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นแบบ ตั้งแต่รับครูปึ้ง วิธีการตื่นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนไปหมดเลยเปลี่ยนเองโดยที่เราไม่ต้องฝืนไม่ฝืนแปลก เขาก็ตื่นตี 4มาเดินจงกรม ในช่วงนั้นคือช่วยพญานาคอีกองค์หนึ่งที่ ท่าน มาสื่อสารท่านอยากให้ข้าวปุ้นช่วยบำเพ็ญให้ท่านหน่อย9วันเพื่อช่วยท่านอะไรเงี้ยข้าวปุ้นก็อ่ะบำเพ็ญช่วยท่าน9วัน 9วันคือหนักมากนะเดินจงกรมจงกรมแล้วมานั่งสมาธินั่งสมาธิสวดมนต์สวดมนต์ก็สวดมนต์ยาวมาก แล้วมันเป็นช่วงนั้นก็ทำให้ข้าวปุ้นจิตใจแบบหมก ไม่ใช่หมกมุ่นฝักใฝ่อยู่กับธรรมะมันก็เลยทำให้เราถอดความรู้สึกออกจากคนคนเนี้ย กับอีตาเนี้ยคนที่เราแบบ คลั่งไคล้เขาอยู่ในหัวเนี่ยออกมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วมันมา แล้วเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนแต่เขาปุ้นก็รู้ว่าเขาอะ ชอบเขาปุ้นเหมือนกันแล้วก็รักเขาปุ้นมากเขาปุ้นสัมผัสได้ ว่าเขารู้สึกกับเขาปุ้นมากเพราะเวลาเขาปุ้นนั่งสมาธิบางทีเขาปุ้นถึงเห็นเขา แล้วก็ปุ้นก็เห็นถึงอดีตชาติเขาปุ้นถึงบอกว่า soulmate Twin Flame คุณต้องเข้าธรรมะ คุณต้องเข้าสมาธิคุณต้องฝึกจักระ ต้องฝึกจักระเพื่อมองเห็นอดีตชาติของตัวเองเพื่อมองเห็นว่า เรา กับเขาสื่อสารกันได้จริงหรือเปล่ามันผูกจิตกันได้จริงไหมหรือว่าเรามโน นะคะมันจะยิ่งเร่งให้เราได้เจอกันเร็วมันจะยิ่งเร่งให้เราแบบรักตัวเองแล้วมันจะทำให้จักรวาลเห็นชอบแล้วว่าเราเหมาะสมที่จะรักกันเหมาะสมที่อยู่ด้วยกันจักรวาลก็จะ เนรมิตอะเพื่อนสร้างกายกรรมบางอย่างที่จะเสกให้แบบอ่ะมาเจอกันอะไรเงี้ย คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ ยาวเนาะ แล้วมันก็ ผ่านมาเรื่อยๆใช่ไหมเขาเพิ่งก็รับรู้ได้ว่าโอเคเขาชอบเราเขามาส่องเราหนักมากเขาแทบจะแง้มทุกรูปของเราทางออกมาดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซนะไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรกันเลย ไม่เคยคุยอะไรกันเลยนะคะ และเราก็จะชอบโพสต์ถึงเขาโพสต์ถึงเรื่องดีๆอะไรเงี้ย โพสต์เพื่อสื่อสารบอกเขาเพราะบางทีเรารับรู้ว่าเขาเหนื่อยจากการทำงานเหนื่อยจากสังคมภายนอกเขาทำงานหนักเขาเครียดเขากำลังวิตกกังวลมันจะรับรู้กันได้แบบมันรู้ของมันเองอะเขาพูดอธิบายไม่ถูกมันรู้ของมันเอง แล้วมันก็เลยทำให้เขาพูดแบบ อยากให้กำลังใจเขาอยากโพสต์ถึงเขาอยากคุยกับเขาอยากสื่อสารบอกว่า เป็นห่วงนะเป็นห่วงนะดูแลตัวเองด้วยอันไหนที่ต้องแก้ไขอะไรงี้งี้งี้เขาพูดตอนนั้นเหมือนแบบพยายามอยากให้เขาตื่นรู้อ่ะคือเราตื่นแล้วไง เราตื่นแล้ว แต่เราไม่ได้วิ่งตามเขาแต่เราแค่อยากสื่อสารว่าแบบอยากให้เขาตื่นอะไรเงี้ยแต่เขาพูดมองว่าเขาก็ตื่นเร็วเหมือนกันนะคนคนนี้เพราะเขาเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบว่าเวลาสงสัยอะไรเขาคงต้องค้นหาคำตอบเหมือนกันอะแล้วเขาก็น่าจะมาสายเวทเดียวกันกับเขาพูดในสายไล่มนต์อะไรเงี้ยเขาพูดสัมผัสได้ว่าเขาก็ไล่มนต์เป็น <laughs> <laughs> แล้วช่วงนั้นข้าวปุ้นไล่มนต์หนักมากข้าวปุ้นแบบ อยากได้เขาอ่ะเพื่อนข้าวปุ้นอยากได้เขามากข้าวปุ้นแบบหาบทสวดทุกบทที่จะเรียกให้เขามาหาข้าวปุ้นอ่ะ แต่มันไม่สำเร็จ <laughs> มันไม่สำเร็จเพราะว่าจักรวาลยังไม่เห็นชอบมันยังมีความไม่ถูกต้องอยู่ในความสัมพันธ์ประมาณนั้นแหละ ข้าวปุ้นก็เลยอ่ะไม่ไล่มนต์แล้ว <laughs> แต่ว่าเราก็รับรู้ได้ว่าเขารู้สึกดีกับเรามากอะไรเงี้ยบางทีข้าวปุ้นก็ยังรู้สึกได้ว่าบางทีค่ำคืนบางคืนเขาอาจจะถอดจิตมาแอบดูข้าวปุ้นนอนหรือถอดจิตมาส่องข้าวปุ้นก็ได้เพราะเขาก็น่าจะเป็นสายด้วยกันข้าวปุ้นนะคือเขาชอบนั่งสมาธิชอบทำบุญแต่ว่าน่าจะปฏิบัติคนละอย่างเขาคงไม่ได้เข่งแบบสวดมนต์ไปกับข้าวปุ้นมันจะมีสายการปฏิบัติแตกต่างกันอย่างข้าวปุ้นอ่ะถ้าไม่นั่งสมาธิข้าวปุ้นจะมองไม่เห็นอะไรข้าวปุ้นจะสัมผัสอะไรไม่ได้ถ้าข้าวปุ้นไม่สวดมนต์ก็คือแบบจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เขาคงเชื่อมง่ายอ่ะ เขาน่าจะปฏิบัติมานานแล้วเขาคงเชื่อมง่ายอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบเปิดขันน้ำมนต์แล้วก็เห็นข้าวปุ้นอะไรเงี้ย <laughs> คนมีของทั้งคู่อ่ะมาเจอกันนะเพื่อนคิดดูว่าแบบมันจะแบบขนาดไหนอลังการงานสร้างเลยแหละ เอ้ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆไม่อินไม่ซีเรียสเขาเพิ่งแค่เล่านิทานให้เพื่อนๆฟังมันก็เชื่อได้เชื่อไม่ได้เพื่อนๆต้องใช้ นั่นแหละจักรยานในการแบบตั้งใจ พินิจพิจารณา เขาปุ้นเพ้อเจ้อเขาปุ้นเมากาวเพื่อนเขาปุ้นเมากาวแล้วที่เขาปุ้นอยากจะระบายเพราะว่าเขาปุ้นอึดอัดเขาปุ้นก็แค่อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆเหมือนกันกับเขาปุ้นไหมที่เป็นแล้วเขาปุ้นอาการเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> แล้วมีตอนนี้แหละที่เขาปุ้นเป็นหนัก เขาปุ้นแค่รู้สึกว่า เขาไม่เริ่ม แล้วเขาปุ้นต้องเริ่ม เพราะ คือปุ้นทนไม่ไหวแล้วอ่ะมันจุกอ่ะมันทรมานอ่ะอย่างน้อยให้เราได้คลายความทรมานของเราขนาดอยู่ในธรรมะขนาดนี้นะยังหมกมุ่นอยู่กับความรักยังทรมานมัน นั่นแหละมันเป็นความรักทางจิตวิญญาณอะ Twin Flame เขาพูดถึงบอกมันทรมานถ้าคุณไม่เข้าหันหาเข้าธรรมะ คุณอาจจะเป็นบ้าตายเพื่อนจริง เขาปุ้นฝากถึงคุณเลยนะถ้าคุณได้เข้ามาดูเขาปุ้นเชื่อว่าคุณเข้ามาดู เขาปุ้นจะเป็นบ้าตายถ้าเขาปุ้นไม่หันหาธรรมะแต่การที่คุณบอกว่าปุ้นงมงายมัวแต่ นั่งภาวนาสวดมนต์อยู่นั่นแหละ ก็ฉันจะเป็นบ้าเพราะคุณไงฉันถึงต้องปฏิบัติธรรมฉันถึงต้อง มาสวดมนต์ อะไรแบบนี้ให้ใจฉันมันสงบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปลอบประโลมฉัน เข้าใจเขาปุ้นนะคะ พี่ และตอนนี้ข้าวปุ้น ก็วิ่งตามเขาอยู่ค่ะ แต่ข้าวปุ้นก็พูดดีเขาทุกอย่างแหละข้าวปุ้นเป็นคน อ่อนโยน <laughs> ข้าวปุ้นก็ส่งไปทักทายเขาอะไรอย่างนี้แบบคิดถึง อยากเจอ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> เขาพูดเอาเขาอาจจะหัวไม่ได้เขาพูดก็ต้องวิ่งตามเขาแล้วเพื่อนๆถ้าเขาพูดไม่วิ่งตามเขามันจะได้กันหรือชาติเนี้ยมันก็ทรมานกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วที่เขาพูดนั่งสมาธิจนเห็นว่า มันมีความแบบ ได้กันนะ เอ้ย จะว่าเขาพูดมโนก็ได้มันเป็นบ้าเพื่อนดูหัวพูดว่าพูดเป็นบ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนที่เข้ามาดูก็ได้จะบ้าพอเขาปุ้นนั่นแหละ นะคะถ้าคุณไม่ใช่ soulmate Twin Flame เขาปุ้นกรุณาว่าคุณ ไม่ต้องเข้ามาดูนะ เพราะคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วคุณก็อาจจะแบบว่าอ่ะอีนี่มันเป็นบ้าเขาไม่อยากให้เพื่อนมองว่าปุ้นบ้าปุ้นอยากให้คนที่แบบว่าเป็นลักษณะคล้ายๆเขาปุ้นอ่ะเข้ามาระบายกันนะมาระบายมาคุยกันมาระบายช่วงนี้เขามีคนทักมาดูดวงเขาปุ้นเยอะมากแต่เขาปุ้นไม่ได้อ่ะ เพราะเขาปุ้นอยู่ในพะวงของความทรมานอยู่ในเวลาเนี้ยเพราะว่าเลขรหัสของจักรวาลมันหนักหน่วงมากๆตอนเนี้ยมันหนักมากจนเขาพูดรับรู้ได้ว่ามันใกล้แล้วอาจจะใกล้ที่จะเจอกันหรือว่าใกล้อะไรบางอย่างหรือบางอย่างอะไรไม่รู้ในความรู้สึกของข้าวปุ้นนะคะ นี่ก็ไม่ได้เจอกัน จะ3 เดือนแล้วมั้ง จะ3 เดือนแล้วตั้งแต่เข้าพรรษาจนเข้าพรรษาเขาพูดถึงบอกว่าให้เพื่อนๆที่เป็น soulmate Twin Flame อดทนอีกนิดนึงนะ ออกพรรษาแล้วชีวิตจะดีขึ้นมันเป็นช่วงจำศีลเพื่อนมันเป็นช่วงจำศีลแล้วเขาปุ้นยิ่งมาปฏิบัติอ่ะเขาปุ้นมีความรักในช่วงปฏิบัติไม่ได้เขาปุ้นให้ผู้ชายเข้าใกล้เขาปุ้นไม่ได้ นะคะ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเราอ่ะเขาไม่ให้ เรามีความรักเขา ให้เรารักตัวเราเองเขาให้เราอยู่กับการทำงานปฏิบัติธรรมอะไรแบบเนี้ย ที่เขาพูดแบบสัมผัสได้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปอะเหมือนเขาพูดจะร้องไห้เนาะก็คือมันยังอยู่ในห่วงของทรมาน ตอนนี้ดีขึ้นแหละเหมือนได้ระบายอะเฮ้ยเหมือนได้ระบายเหมือนได้คุยกับใครบางคนที่เข้าใจเราเนี่ย คือกับเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าใจเขาปุ้นเขาปุ้นรู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจเขาปุ้นนะ หรือใครที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ soulmate Twin Flame คุณอย่าอยากมีอย่าอยากที่จะมี มันทรมานนะใช้ชีวิตปกติไปเลยนะคะ ข้าวปุ้นไม่รู้ว่าข้าวปุ้นพูดแล้วข้าวปุ้นจะอัพโหลดลงหรือเปล่าหรือว่าจะลบคลิปนี้ทิ้งไง มันยาวเหมือนกันนะ พวกข้าวปุ้นไม่รู้ว่าจะมีใครมานั่งฟังข้าวปุ้นบ่นอะไรแบบนี้ไหมถ้าดูจนถึงตอนนี้ข้าวปุ้นขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังข้าวปุ้นบ่นข้าวปุ้นเพ้ออะไรแบบได้ยาวเหยียดขนาดนี้ก็ทำไมเพื่อนๆน่ารักกับข้าวปุ้นจังเลยแล้วข้าวปุ้นขอบคุณกำลังใจของทุกๆคนด้วยละกันนะคะที่มาให้กำลังใจแม่มดข้าวปุ้นคนนี้นะข้าวปุ้นก็ไม่รู้ว่า ข้าวปุ้น คงทำบุญมาเยอะถึงได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักแบบนี้นะคะ ทุกๆความดีทุกๆบุญที่ข้าพุ้นได้ทำมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าโชติกาปริยวงศ์หรือนามเดิมวันวิสาโคตุโลของข้าพเจ้าขอที่ส่วนบุญสุขสนให้กับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาดูคลิป ให้กับทุกๆท่านที่หวังดีต่อแม่มดข้าวปุ้นหรือไม่หวังดีก็อุทิศให้เหมือนกันค่ะขอให้ทุกคนที่ได้ดูจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอให้เจอความรักที่ดีความรักที่สวยสดงดงามขอให้คู่ Twin Flame ของคุณกับคุณได้ครองรักกันโดยเร็ววันพลันนะคะ นะออกพรรษานี้ขอให้ได้เจอกันขอให้ได้รักกันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นขอบคุณมากๆที่เข้ามา <laughs> ฟังข้าวปุ้นบ่นเพื่อนเอ้ยข้าวปุ้นไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ